โควิดสายพันธุ์ใหม่ยังตรวจโดยวิธีเดิมได้ไหม หลายคนถามหมอมาค่ะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ยังสามารถที่จะตรวจพบด้วยวิธีการตรวจเดิมได้อยู่ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ แต่หมออยากจะบอกว่าไม่มีวิธีการตรวจใดที่จะมีความไวและก็ความจำเพาะที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือการตรวจแอนติเจน ก็อาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะยังทำให้ตรวจไม่พบเชื้อได้ค่ะ เช่น วันที่เริ่มมีอาการ ปริมาณเชื้อที่ได้รับ วิธีการเก็บสิ่งส่งตรวจ อุปกรณ์ที่ส่งตรวจเป็นต้นค่ะ หมอขอสรุปให้ฟังเกี่ยวกับข้อดีและข้อจำกัดของแต่ละวิธีในการวินิจฉัยโควิดแบบสั้นๆและง่ายๆนะคะ วิธีแรกก็คือวิธีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แบบแหย่จมูกลึกๆ หรือว่าเป็น nasopharyngeal swab ค่ะ วิธีนี้จะมีความไวและก็ความแม่นยำที่สูงที่สุด มีโอกาสที่จะตรวจพบเชื้อได้แม้เชื้อจะมีปริมาณเล็กน้อย แต่อาจจะใช้เวลาที่ค่อนข้างนานหน่อยค่ะ วิธีที่สองก็คือ Rapid Antigen จากการตรวจจมูกแบบลึกๆ หรือ nasopharyngeal swab แล้วส่ง Rapid Antigen Test ค่ะ วิธีนี้สามารถที่จะรู้ผลได้ในระยะเวลาที่เร็ว มีความไวและความแม่นยำในการตรวจที่ดีพอสมควรค่ะ โดยที่ความไวและความแม่นยำในการตรวจอาจจะน้อยกว่าวิธีการตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะคะ วิธีที่สามก็คือ Rapid Antigen โดยการตรวจทางปากหรือทางน้ำลาย วิธีนี้สะดวกตรงที่ว่าไม่เจ็บนะคะ แล้วก็รายงานผลได้ค่อนข้างเร็ว ข้อจำกัดก็คืออาจจะมีความไวและความจำเพาะที่ต่ำกว่าการตรวจแบบแหย่จมูกลึกๆอยู่บ้างค่ะ วิธีที่สี่ก็คือวิธีการตรวจ พี ซี อาร์ ทางน้ำลาย ความแม่นยำในการตรวจวิธีนี้ก็อาจจะใกล้เคียงกับการตรวจ พี ซี อาร์ ผ่านทางการแหย่จมูกลึกๆค่ะ แต่ผลขึ้นอยู่กับวิธีการเก็บตัวอย่างและคุณภาพของสิ่งส่งตรวจค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเพิ่งจะเริ่มมีอาการและมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิดแล้วตรวจไม่เจอ หมอแนะนำให้ตรวจซ้ำใน หนึ่งถึงสอง วันถัดมา หรือเปลี่ยนวิธีการตรวจ โดยที่ระยะเวลาที่เรายังไม่มั่นใจว่าเราติดเชื้อโควิดหรือไม่ แนะนำให้เราเว้นระยะห่าง แล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อของตัวเองไปยังผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือมีปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงค่ะ หมออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการตรวจคือเครื่องมือที่จะช่วยในการวินิจฉัย แต่พฤติกรรมการป้องกันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะควบคุมได้ค่ะ หมอขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักอย่างปลอดภัยค่ะ